เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ไปยังพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธทศพลญาณพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตร จากนั้นทรงประกอบพิธีเทวาภิเษกพระวิษณุกรรม ซึ่งสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างรูปหล่อพระวิษณุกรรมขนาดเท่าครึ่งของตัวคน เพื่อเชิญไปประดิษฐานที่อาคารสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เนื่องจากตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่จัดสร้างเพื่อฉลองการก่อตั้งสมาคมครบ เจ็ดสิบ ปี พร้อมจัดสร้างขนาดต่างๆให้สมาชิกที่ประกอบวิชาชีพทางวิศวกรรมหรือทางช่าง ตลอดจนบุคคลทั่วไป ได้เชิญไปสักการะบูชาและยึดถือตั้งมั่นเชิงสัญลักษณ์ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความแม่นยำเที่ยงตรง การไม่เอ็นเอียงในการทำงาน ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีของวิศวกรหรือช่างทั่วไป ในอดีตช่างไทยแขนงต่างๆให้ความเคารพพระวิษณุกรรม หรือเรียกอีกชื่อว่าพระวิศวกรรม ในฐานะครูช่าง หรือเทพแห่งวิศวกรรมของไทย